วันนี้เราจะมาทำการติดตั้งระบบกรองน้ำนะครับ ตัวนี้ เป็น ปั๊มดูดบาดาลนะครับ บ่อบาดาลจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าบ่อบาดาลตัวนี้ติดกับ น้ำที่ขังอยู่นะครับ จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ แล้วก็จะมีสนิมด้วยนะครับ ตัวนี้จะส่งน้ำไปฝั่งนู้นนะครับ เข้าถังพักน้ำตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกองไว้ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ ว่าสามารถกรองน้ำที่เป็นสนิมแล้วก็มีกลิ่นได้หรือเปล่านะครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะตั้งถังกรองน้ำไว้ตรงนี้นะครับ ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นถังพักน้ำดิบนะครับ ดูสภาพน้ำนะครับที่ขังไว้นะครับ บ่อบาดาลจะอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ เราจะเดินท่อมาใส่ถังน้ำดิบตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผ่านถังกรองเข้าใช้งานนะครับ ถังตัวนี้จะเป็นน้ำสำรองนะครับ จะเก็บสำหรับน้ำดีนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับฉุกเฉินเวลาไฟดับนะครับ เดี๋ยวลองมาติดตามชมนะครับ ครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการใส่สารกรองน้ำนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ สารกรองน้ำ สารกรองจริงๆจะมีอยู่สองอย่างนะครับ จะเป็นแร่นะครับ กระสอบสีขาวจะเป็นแร่กรองน้ำนะครับ เป็นแร่แมงกานีสแท้ครับ ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนไอดีหนึ่งพันนะครับ ไว้สำหรับดับกลิ่นนะครับ ส่วนแร่แมงกานีสจะไว้สำหรับดักสนิมในน้ำ สารเคมี หินปูนครับ กลิ่นก็ช่วยได้นะครับ อันนี้เราก็ใส่หินไปละหนึ่งกระสอบนะครับ ตอนนี้เราจะใส่ทรายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ